กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับพ่อพี่น้องจะแม่น FC หรือบ่แม่น FC ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านกันแหละนะครับ โดยกับผมโอเยนะครับเนาะมาในมือนี้นะครับเนาะมาในวันนี้นะครับเนาะจะมามอบความสุขความบันเทิงให้แด่พี่น้องนะครับเนาะ นะครับ เพื่อเป็นคนกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับทุกสารทิศทั่วไทยนะครับรวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะนะครับขึ้นสุขให้พ่อพี่น้องผู้ในการค้าการขายมอบให้นะครับไว้ทองพอยกไม่ยกนะครับเนาะนะครับ คนที่ชอบจังหวะนะครับ รำวงชาวบ้านหรือรำวงย้อนยุคเพลงเก่าเพลงหลังนะครับเนาะ กับ บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวนะครับฝากไว้จะหน่อยกันแหละนะครับ สำหรับคนที่นะครับไปเที่ยวนะครับทุ่งศรีเมืองก็ให้ระมัดระวังเด้อนะครับเนาะเมาไม่ขับนะครับเนาะเมาไม่ขับนะครับระมัดระวังทางท้องถนนนะครับเนาะกันพอพี่น้องเมาก็ให้ คนที่มาเมาขับนะครับเนาะพา พอพี่น้องไปเล่นไปเที่ยวนะครับเนาะนะครับมันก็สิได้ปลอดภัยขึ้นนะครับเนาะนะครับผู้ ใส่ถนนรวมนะครับก็จะได้ปลอดภัยเช่นเดียวกันฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับเนาะบ่พูดมากหลายใหญ่ห่างนะครับเนาะตัดไปทั้งรองทั้งลำมื้อนี้สิมาขึ้นสุกนะครับเนาะใครเหงาใครเครียดซ้อมๆเสียงนะครับเนาะขอให้พวกพี่น้องฟังแบบสบายๆนะครับเนาะบ่ต้องอินกับเสียงซ้อมของหวีในแต่ละมื้อแต่ละวันในการซ้อมๆเสียงนะครับเนาะอันนี้คือมาใครเครียดใครเหงาให้พวกพี่น้องได้ฟังกันก็แล้วกันนะครับ เชิญครับอาจารย์ดนตรีลงศูนย์ลงหนึ่งนะครับเนาะนะครับ ลงศูนย์ไปทางนะครับ จังหวะรำวงย้อนยุคนะครับเนาะรำวงชาวบ้านนะครับเนาะ มอบให้พ่อยกแม่ยกทางกิ่งอำเภอเพียนอำเภอเผืออำเภอกุดจับอำเภอเมืองอุดรนะครับ เชิญครับ เอาขอเสียงไว้ทองไว้กลางคนพ่อยกแม่ยกหน้าเวทีหน้าลงย้อนยุคหน่อยเร็ว มะ ยาวไปยาวไป บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากได้เจ้ามาเป็นคนช่วยหุงพ่อแม่ท่านก็แก่เฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเรยยุง พี่เองก็คงนั่งนมทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเรา อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากมีร้านกล้วยเป้ฝากพี่ฝากใคร อยากให้เจ้ามาเป็นคนร่วมตายลำบากเพียงใดไม่บ่นไม่รำคาญมาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพันจะได้ช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุน จะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน เอายาวไปยาวไป เอาขอเสียงกรี๊ดอีกครั้งหน่อยเร็ว หน้าเวทีหน้ารถแห่หน้ารำวงย้อนยุคนะครับ อนุรักษ์เพลงเก่านะครับ สืบสานเพื่อลูกหลานกันเลยนะครับ มา อย่าลืมเด้อครับ สำหรับบทเพลงนี้นะครับเนาะ มอบให้พ่อยกแม่ยกนะครับเนาะ ทางเกียงอำเภอเพ็ญ อำเภอผือ อำเภอกุดจับ อำเภอเมืองอุดรนะครับเนาะ รวมถึงพ่อพี่น้องผู้เข้ารับชมติดตามนะครับ ทุกสารทิศกันแหละนะครับ ทางอุดรเนี่ย ทั่วไทยนะครับ มา มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชาย จะส่งเรียนเป็นนายทหาร หากมีลูกสาว จะให้เรียนพยาบาล เมื่อเจ็บป่วยพลัน จะให้ช่วยรักษา มา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุงหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุน จะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน กราบสวัสดีครับ อีกครั้งก็แล้วกันนะครับ อนุรักษ์สืบสานนะครับเนาะ จังหวะนะครับ รำวงย้อนยุคนะครับเนาะ เพลงเก่าหลังนะครับเนาะ ฝากไว้จักหน่อยเด้อนะครับเนาะ สำหรับบทเพลงนี้ก็ สำหรับบทเพลงนี้ก็พวงมะนาวได้ร้องไปแต่เมื่อวานนั่นนะครับเนาะ นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บทกลอนนะครับที่โอเอได้ร้องก็คือนะครับเนาะ ก็คือนะครับ บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว หรือว่าขาดคนหุงข้าวนะครับเนาะ อนุรักษ์เพลงเก่านะครับเนาะ เพื่อคลายเครียดคลายเหงานะครับเนาะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจพ่อพี่น้องทุกสารทิศทั่วไทย รวมไปถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับเนาะ ทุกๆคนกันแล้วกันนะครับเนาะ นะครับ รวมไปถึงผู้เข้าไปรับชมติดตามเพิ่มนะครับเนาะ รวมไปถึงนะครับ พ่อพี่น้องผู้อยู่ในการค้าการขายทั้งสี่กิ่งอำเภอนะครับเนาะ เป็นอำเภอเพ็ญ อำเภอผือ อำเภอกุดจับ อำเภอเมืองอุดรนะครับเนาะ มอบให้พ่อยกแม่ยกนะครับเนาะ นะครับ ทางกิ่งอำเภอเพ็ญ อำเภอผือ ย้ำอีกรอบเนาะ อำเภอเพ็ญ อำเภอผือ อำเภอเมืองอุดร อำเภอกุดจับ ทุกๆท่านได้ฟังกันนะครับ ฝากไว้จักหน่อย และก็โอเอก็ขอขอบพระคุณนะครับเนาะ ในการเข้ารับชมติดตามนะครับเนาะ นะครับ ทุกคอมเมนต์ที่พ่อพี่น้องนะครับคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube เนี่ยนะครับเนาะความคิดเห็นต่างๆ กดถูกใจเนี่ยนะครับทางสตอรี่หรือว่าทางช็อตของ YouTube ช่องทางโอเอดาวอุดรนะครับเนาะทางสาธารณะเขารับชมเรือทบฟ้าเมืองไทยนะครับเนาะที่พ่อพี่น้องได้เข้าไปรับชมติดตามเพิ่มนะครับเนาะขอบคุณนะครับเนาะนะครับ วีก็เพิ่งได้ไปเช็คดูนะครับเนาะที่ได้ลงคลิปมานะครับเนาะมีนะครับขอบคุณนะครับ ทุก200,000กว่า การดูนะครับเนาะทุก200,000วิวกว่าการดูนะครับเนาะ ตอนนี้200,000นะครับการ200,000กว่านะครับเนาะการเขารับชมรับฟังนะครับติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับของวีนะครับเนาะรวมๆแล้วนะครับเนาะนะครับแต่ต้นช่วงกลางหรือปัจจุบันนี้นะครับ200,000กว่าๆนะครับในการเขารับชมรับฟังนะครับวีก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อใน200,000กว่าล้านวิวนะครับเนาะนะครับ ที่พ่อพี่น้องได้เข้าไปรับชมรับฟังนะครับด้วยดีเสือมานะครับเนาะขอบคุณขอบคุณในหลายๆกันเลยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้อุยขอให้พ่อพี่น้องจงได้รับฝันดีราตรีสวัสดิ์ในทุกๆคืนทุกๆวันกันแหละนะครับ โอเคครับผมกราบสวัสดีครับงามๆกันแล้วกันเบิดซัมแบต